ยินดีต้อนรับสู่สามกอกรเกกั Channel วันนี้น้องเกกับน้องกัดนะคะ ก็จะมาแกะ
น้ำตา
ขนมน้ำตาล
คุณ
ของน้อง
Wow.
แม่
กัด
อ่าคุณแม่กับพี่กรณ์ก็จะมาช่วยแกะด้วยนะคะ
อันนี้ของพี่กรณ์นะคะที่แกะไปแล้ว
ของน้อง ของ
ของพี่กรณ์ไม่แตกเลยของกัดรูปอะไรลูก
ของน้องกัดเป็นรูปดาวอันนี้น้องกัดแกะออกมาแล้ว
เขามีเข็มมาให้ อันละยี่สิบบาทนะคะ
หน้าโรงเรียน
เนี่ยค่ะ
อันนี้ของ
เขามีเข็มมาให้แล้วก็ อ่า น้ำตาล แล้วก็ของกัด
อันนี้ของน้องเกฟเป็นเอ่อเป็นรูปล่มนะคะ
เอ่อ
รสชาติมัน ไม่เหนียวเหนียวเหนียว
หวาน
มัน มันมันไม่ได้หวานอะแต่มันเป็นยังไงยังไงมาแกะให้หน่อยค่ะ
เกสเดี๋ยวเอากรรไกรตัดหรอก
ถ้าหนูจะอันไหนจะจานนี้เหรอ
กัดเขาให้เขาให้ เขาให้ไอ้นี่ลูก
โอเค
เขาให้เอาให้ให้เขาเข็มจิ้ม
เออ หนูจะเรียนเหมือนในหนังเหรอลูกเหมือนในหนังเรื่องอะไรนะลูก
เดี๋ยวก็จะเลีย สควิดเกมค่ะ
เปิดให้ดูหน่อย
อ่ะเกสเอามาเอามา
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆกัดก็
ทำยังไง ทำไง
กัดกัดค่อย
ค่อยๆ อย่าให้มันแตก
ทำทำไง
ๆ อย่าให้แตกนะคะ
ทำยังไงเหรอคะ เคี้ยวๆแบบนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ ก็ค่อยๆ
อ่ะเกสอ่ะ
เอากลับเลยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวฟันหัก
ผมไม่หักหรอก
มันหนา
ไม่หักหรอกคือหักแน่
โอ้
อุ้ยดูสิ
คุณแม่ว่าเดี๋ยวกัดจะต้องทำแตกเป็นคนแรกแน่เลย เพราะว่า อ่ะ
อาจจะเป็นหนูก็ได้ที่ทำแตก
ถุงน้ำ ค่อยๆทำนะ
หนูกลัว
มีกลิ่นไหมเบาๆด้วย
หนูอยากเอาของมาม่ามากกว่า
เจไม่น่าเลือกลมอ่ะ
หนูก็ไม่น่าเลือกตามเหมือนกันอ่ะ
อ่ะอ่ะหนูจะเปลี่ยนกับมาม่าใช่ไหม
หาใช่
อ่า น้องกัดจะเปลี่ยนกับของมาม่านะคะ ของมาม่าเป็นวงกลมนะคะ
ของพี่กรณ์เป็นสี่เหลี่ยม
อ่ะ ของกัดเป็นรูปดาว เดี๋ยวแม่ใช้ อ่ะ
ใช่ผิดด้าน
อ่ะกัดมุมนี้ มาม่ามุมนี้นะคะ อ้าวเลียแล้วนะ มีเด็กเลียแล้วหนึ่งคน
หนูว่าหนู หนูว่าใคร
กัดเอามือออก
หาคนแรกดีกว่า รูปร่มกับรูปดาวใครมันหักก่อน กัน
ถ้าใครแพ้ ให้ทำอะไร
ให
ให้ทำโทษอะไร
้
ถ้าใครแตกก่อน ให้ทำอะไรคะ
ให้ ให้เล่นกระโดดยาง
เออ
นะ
ไม่หักได้เลยเหรอ ก่อน อย่าให้แตกนะ
โอเค
อย่าให้แตกนะ
ไม่แตกหรอก
เสร็จแล้วนะคะหนึ่งด้าน
ก็ อืมนี่มันเหนียวมากเลยอะ
อะไร ก่อนจะลองชิมน้ำตาลหน่อยไหม ซึ่งคุณแม่ชิมมาแล้ว
อุ้ยแข็งอ่ะ
อันนี้อันนี้คุณแม่ซื้อมาก็คือคนทำมานะคะ เป็น อ่าเป็นผู้ชายเขามาขายเขาบอกว่าอันนี้จะหวานน้อยเป็นสูตรของเกาหลี <laughs> อ่าถ้าเป็นของไทยก็จะหวานมาก โอ้ยทำไมง่ายแบบนี้หรือว่าที่ง่ายนี่คือมันเป็นสี่เหลี่ยม ใช่ไหมก่อน
ไม่ใช่
ก่อน
ไม่ใช
ก่อนเลื่อกเอาที่แบบว่า ง่ายๆนี่นะแล้วคุณแม่จะได้เหรออันนี้แบบกลมอ่ะ ฮะลูก โอ้พี่กรณ์ได้สองด้านแล้วนะ อุ้ยง่ายมากเลยอ่ะ ลูก
ดูดิหนามากเลยนะ
ใช่
มันมันไม่ใช่มันหนาเกินเลยเหรอ ปกติมันหนาขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เขาก็จะทำบางกว่านี้ไงในหนังอ่ะ มันก็จะบางใช่ไหม มันเข้าบ้างไหมอะลูกที่ลูกกรีดลงไปอ่ะ
เนี่ย
อ้าวเสร็จละ
อืมถูกละ
อาชูให้ให้ โอ้โหไม่แตกด้วยนะคะเพราะมันหนามาก <laughs> หอมไหมลองดมดิ หอมไหมลูก จะชิมก็ได้นะ เป็นไงบ้าง <laughs> พี่กรณ์ชิม เพิ่มความหวานและเพิ่มความอ้วน เป็นไงรสชาติ คือ
ก็หวานอ่ะก็หวานก็น้ำตาลอ่ะ
<laughs> หวานถ้ากินหมดแท่งนี้ไม่ได้นะลูกเอ่อเบาหวานอาจจะมาแล้วก็ความอ้วน ก็ อันนี้ได้แล้วนะคะหนึ่งอันนะคะ
ไม่ใช่
ใครเลีย
ไม่ใช่คล้ายๆสายไหมเลย
<laughs> มีเด็กเลียแล้วสอง <laughs> เฮ้ยนี่ หนูพี่กรณ์เขาไม่ได้เลียเลยนะพี่กรณ์เขาพี่กรณ์เขากัด
พี่กอนเขากัด
นี่มาม่าจะได้แล้วนะ
ไม่ต้องเลีย
อืม
ไม่ต้องเลียนะคะทุกคน มีน้ำลายด้วยอี โอ้โหน้ำ น้ำมาจากไหนเนี่ย น้ำมาจากปากแล้ว
น้ำลายหนูไง
น่าจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่า
อ้าวให้เร็วๆเลยนะเข็มยาวถึงเลขห้าใช้เวลาอ่ะคุณแม่ให้ห้านาทีตอนนี้
เปิดพัดลมไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะตอนนี้เข็มยาวถึงเลขสี่เราจะทำกันแค่ห้านาทีนะคะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่า
พรุ่งนี้ก็ไม่ได้เรียน
พี่กรณ์ชิม อืม อร่อย ไม่ออก
มันก็ก็ ก็ยากอยู่นะ
ค่อยๆขูดลูกขูดดีๆกัดขูดดีๆค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าขูดไม่ดีนี่
เดี๋ยวขอไปล้างมือก่อนนะ
คือ
มือมันหวาน
ยังไงก็ต้องมาจับอยู่ดีนี่ ของแม่ถึงไหนแล้วอะ หนูยังไม่ได้เลย
มา อุ้ยมามา
ไม่หรอกเขา มันหนาเกินด้วยแหละ เขาบอกว่า
หนูเห็นหนูเห็นในสควิดเกมเขาบางมากเลยอะ
คน คนที่เขามาขายอ่ะเขาบอกว่า อันเนี้ยเป็นเป็นสูตรของเกาหลีหวานน้อยถ้าเป็นของไทยจะหวานมากแต่คุณแม่ก็ยังไม่เคยเจอของ
รสชาติมันสายไหม แต่ว่าอันนี้หนูเห็นในสควิดเกมเขาทำบางกว่านี้
ทำไม เข็มโดน
เจ๊เคยเย็บผ้าแล้วเข็มที่มือ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่ลองกัดก่อนนะ
เลือดมันไม่ออก
มีคนอยู่ด้านบนค่ะ
ว่าฟันคุณแม่จะหักไหม อือหือ
หาคนแรกเออ
พี่พี่กรณ์กัดได้ยังไง
เฮ้ย
โอ้โห
วิ
เกินปุย ฟันหักแล้วแม่ฟันหนูข้างหน้าน่ะ
เดี๋ยวเสี้ยวดาวตรงนี้หายไปไหน
แม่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 ต่อผิดด้าน อันนี้ถูกไหม
อ้าว
รสชาติยิ่งกว่าสายไหมอีก
คุณแม่หักแล้วเหรอ
ไหน
ค่ะ
ใช่ อ๋อเดี๋ยวนะ
ไม่ยังยัง
มันต้องมีปะมันเนี่ยมันมีปลายแหลมด้วย
แล้วปลาแหลมมาอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
นี่เหรอ
อู้
ก้าเดี๋ยวกัดฟันหักนะ
ฟันหักก็ รสชาติแปลกๆ ปั๊ม แม่ รสชาติมัน
ไม่กัดนะ ถ้ากัดถ้าฟันหัก ช่วยไม่ได้นะลูกเพราะว่าฟันแท้ของคุณแม่หักไปแล้วนะคะ ใช่ไหม อืมไม่ใช่เลยมุมนี้
อืมฮึ
ใช่ป่ะ
ของน้องกัดก็ได้ประมาณนี้นะคะ
มุมตรงนี้ อุ้ย
นี่ค่ะ
อุ้ยแม่แม่ได้ยินเสียงน้ำตาลไหมตอนเมื่อกี้
มุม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 แค่มุมมุมลูก มุมมุมมันแหว่งไป
แก้ตัว
แล้วก็
อืมทำไมของ
กัดกัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข็มอ่ะมันจะไปกรีดมือแล้ว
มามาทำไมของหนูมันหนู ทำไมของหนูมันหนาจังเลย
นิ้วหนูเลือดออกนะลูก
ทำไมหนูรู้สึกของหนูมันหนาจังเลย
น้ำเท่ากันหมดเหรอลูก
หนูวาดรูปสี่เหลี่ยมเพราะให้มัน
โอ้หนามากเลยอ่ะ
หาจริง
โอ้โหแม่ดูสิ
เจ็บ
อุ๊ย
เวลาจะหมดแล้ว
เดี๋ยวต้องช่วยกันเช็ดนะแน่ลูก
ทะเล
เลียไป
ไม่ต้องเลียนะคะรับรอง
แล้วเดี๋ยวต้องไปแปรงฟันด้วยนะ
เนี่ยเดี๋ยวฟันผุ ยังไม่เห็นวี่แววที่มันจะทะลุออกมา
ทำไมเจ๊ไม่ลองกับเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
โหหนามากอ่ะ
อีตรงปลายตรงนี้มันจะแกะยังไงเนี่ย
ทำไมพี่กรณ์เก็บได้
อือหือ
ฟันคุณแม่หักแล้วค่ะทุกคน ช่วยด้วย นี่แม่หักแล้วนะ
แม่ชิมนะคะ หวาน หวานมากเลย ต้องให้ป๊ามากิน เพราะว่า
ป๊าชอบกินหวาน
ป๊าชอบกินหวาน
เดี๋ยวเราต้อง เลียด้านหลัง
โอ้
เราต้องเลียด้านหลัง
อ๋อใช่ใช่ใช่เลียด้านหลัง
อ้าวต้องเลียด้านหลังหรือเลียด้านหน้า
ด้านหลัง
เลียด้านหลัง
อ้าวหนูเลียด้านหน้า
น้องก็เลีย เปลี่ยนที่จับบ้านดีกว่า
หืมหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ นี่ถ้าป๊ากินนะเบาหวานขึ้นแน่
แล้วก็จะคืนแล้วค่ะ
<laughs> น้ำตาลเริ่มนิ่มแล้ว
เขาต้องเลียด้านหลังเลย
อืม
ทำดีๆค่ะ หวานไหม
อืม มันรสชาติแปลกแปลกแปลก
ใส่ไหมไง
มันหวานมาก
ใส่ไหมกระป๋องใส่ไหมที่มันเป็นขวดพลาสติก
เพื่อนน้องเคยซื้อมา แต่น้องไม่กินเพราะว่า
อือหือ
น้องไม่ชอบ น้องก็ยังจะไปขุดด้านนี้อีก หรือก็ว่า ขุดมาตั้งนานทำไมไม่ได้
บอกว่า หักไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะหักแล้วคือ
มัน เลยห้านาที ห้านาทีผ่านไป การ์ดยาอย่าเคาะแบบนั้น มันกระเด็นลงแล้วเดี๋ยวพื้น เดี๋ยว
เนี่ยหนูไม่ได้แบบอื้อลงไปอ่ะหนูกัดแบบนี้เลย
เอ่อ มดก็จะมา อ่าเดี๋ยวหัก
หนูไม่ได้อื้อลงไปนะ
เดี๋ยวฟันหัก กัดไม่ฟังคุณแม่เหรอลูก
Oh my gosh
ไหนชูดีๆที่มานี่มานี่มานี่นี่ หนูชูดีๆสิคะ
เนี่ยคะ ดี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 
เออของน้องกัสจะเสร็จแล้วนะ
ไง
ทำไมหนูไม่เรียก
เดี๋ยวน้องการจะลองชิมนะคะ
สี่เหลี่ยมนะ
เอ้ยไม่ใช่ลองเลีย อืม
อ่ะแล้วติดที่แก้มเนี่ย ยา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  เดี๋ยวก็ได้สระผมอ่ะ เพิ่งสระไปเมื่อวานนี้เอง เดี๋ยว
ขูดไม่ได้ <laughs> โอ้ยมีแวว ไม่มีแววเอ้ยเอ้ย
อืม
มีทะลุออกมาอยู่หนัง
อืม น้องกายก็
เข็ม เข็มอันใหญ่ดีนะคะ ไว้เย็บผ้าได้ พอดีเลยอะ
ผ่านไปสิบนาทีนะคะ คุณเกเขาก็ยังไม่แตก
เกสสู้สู้ เกสสู้สู้ กัดพอแล้ว เดี๋ยวฟันหัก
ไม่เอา หักเลย
ก็อยากให้ฟันหลอ
อยากฟันหรอ น้ำมันเต็มเลย
น้ำมัน
ดี มันก็ใกล้จะเหมือนของคุณแม่นะคะ หนูหักออกมาเลย
พอละกัด
อย่ากัดอย่ากัด
อ้าว
ว้าไหนดูซิไหนน้องกัด อ๋อน้องกัดเสร็จแล้วค่ะ พี่กรณ์น้องกัดเสร็จแล้วอ่ะเอาวางค่ะวางตรงนี้นะคะเอาวางนี้ค่ะ
หนูอยากช่วยใครบางคนที่อยู่ข้างๆหนู เจลองช่วยไหม
น้ำลายเจ๊เต็มมือหมดแล้วกัน
ไม่เป็นไร แม่ ดาวหักปะเนี่ย
ไม่ค่ะ
หาไม่หัก อาจจะมาประกอบให้มันเหมือนเดิมนะคะ
โอ้แล้วจะให้ตรงนี้มัน ต้องต้องปากกัดแน่เลยเนี่ยต้องกัดอยู่แล้วเนี่ย
เราก็จะมาประกอบให้มันไปเหมือนเดิม
อื้อหือกินซะเลย นี่ถ้า เป็นเบาหวานก็เป็นเพราะน้ำตาลเนี่ย
เราจะทำให้มันเป็นรูปหัวใจ
อ๋อมีรูปหัวใจด้วยนะ ให้ให้
ทำไมคนไม่
เกือบแตก
พี่มิ่งไป
อ้าว
แล้วก็พี่ก้องเอารูปสามเหลี่ยมไป
แม่เกือบแตก
อยากได้หัวใจ
มีมีรูปหัวใจ มีรูปสามเหลี่ยมด้วย
อยากได้หัวใจ
เขามีรูปอะไรอีกนะเกฟที่เขาเล่นกันอะ มีแค่นี้ใช่ไหม
มีสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยม แล้วก็อันนี้ ไม่แน่ใจดาวมีด้วยหรือเปล่า
มีวงกลมด้วย
น่าจะมี
เอ่อ เสร็จแล้วนะคะดาว แต
น้องช่วยไห่ม
ดาวที่
น้องช่วย
ที่มาม้าเนี่ยเกดดูดาวดาวที่มาม้าก็จะแหว่งแหว่งตรงมุมนี้หน่อยนะ
ไม่ต้อง ทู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 
เพราะว่า ทู่ๆหน่อย เพราะว่า กัด <laughs> เพราะมันหนามากเลย ดูความหนา แต่ก็สำเร็จนะคะ อ่า วางในนี้นะคะ
ไม่มีการทะลุออกมาใดๆ
กัดเอาไปวางตรงนี้ก่อนค่ะ กัดเอามาวางตรงนี้ก่อนค่ะ
อยากช่วยพี่เก๋
อ๋อ เกต เกตสู้สู้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสามอัน ม
ไปล้างมือก่อนนะคะ
อ่ะไปล้าง
Oh no.
ไหนเกต
แซ่บ
เกตเลียทั้งคืนอ่ะคืนเนี้ย
เจ๊น้องขอบอกน้องขอช่วยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้แต่คนต่างกะกัดหยิบอะไรทองทองอ่ะหยิบมาซิลูก
อันนี้
มาวางตรงนี้มาวางทิ้งทิ้ง
เพชร อันนี้เพชรของหนู
ไหนเกตลองบีบดิ
กลัวแล้วมันหนูกลัวมันแตกอะสิ
โอ้เกือบแตก
อ่าได้ร่มหนึ่งมุมแล้วนะคะ
เจ๊
โอ้ my god
เดี๋ยวน้องช่วยไหม เดี๋ยวน้องช่วย
เต้ไม่ต้องไม่ต้อง
อย่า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 ให้
อันนี้อันนี้เจ๊ต้องลองขูดก่อน
ให้ ให้ให้ให้เจ้ทำเองลูก
<laughs> แหว่งเรียบร้อย
อะไรแหว่งไหนมามาดูสิลูก
ตรงไหนแหว่งก็ไม่รู้อะ
ด้ามมันเหรอ
ตรงไหนแหว่งก็ไม่รู้
ไม่ใช่ด้ามใช่ไหม
ไม่มี
อืมใช่ไม่ใช่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีตรงไหนแหว่ง
ใช่ด้ามป่ะ
น้องไม่ได้แหว่งอะไรเลย
เอามาตรงนี้ อ่ะ
อยากได้รูปหัวใจอ่ะ จะอยากให้มันมีหน้ายิ้ม มันจะยากที่สุดเลย
อืม
สำหรับ พี่เก๋ยังทำไม่เสร็จ
ดูความหนา แล้วก็หวานมาก
เบาๆนะคะเบาๆ
ไม่กินแล้วนะไม่กินแล้วนะเดี๋ยวฟันผุอันนี้นะฟันผุได้นะคะเพราะหวานมากเลยหนอนเรียกเลยอะหนอนเรียกพี่เลย หนอนว่าคืนนี้มาหาฟันดีกว่า
ไกลๆเลยเนี่ยนะ
หวานเจี๊ยบ
ไม่คือกินมันแบบ
เจ๊ยังไม่ได้ชิมใช่ไหมเจ๊ชิมหรือยัง
หนูเรียนอย่างเดียว
เดี๋ยวเจ๊ต้องชิมว่ามันขนาดไหนอ่าเลิกเรียนได้แล้วมึงลูก
เจ๊น้องบอกให้เลียอีกด้านหนึ่งเจ๊ก็ยังเลียด้านนี้อีกนะคะ เจ๊
หนูกลัวมันจะหักอะ
น้องก็กลัวของน้องมันจะหักเหมือนกัน
หอมมาไม้ดาวยังทู่ๆเลยเพราะว่า
ของ ของ ของเล่นหนาเป็นชั้นเลยอะ
ของ
เหมือนจะอันเนี้ยจะบางอ่ะอันสี่เหลี่ยม
ใช่
จะบางหน่อย แต่ดาวอ่ะหนามากเลยของกัดก็บางนะ ของเก๊ก็บาง
ใครว่าบาง
กัดไม่เอาลูกไม่กระโดดค่ะ
หนูรอพี่เกดนานมากเลย
จะแตกไหมนะ ด้ามร่มจะหักไหม
พรุ่งนี้ตื่นมาฟันผุ
หนอนมาคืนเนี้ย
ตกวัดดีจ้า
ผู้คุมยืนดูอยู่นะ เราเคยถ่ายคลิปเล่นโกกัวอันนั้นไปแล้วโกกัวคุณแม่เป็นโกกัว
ลอง
เราจำได้แล้วเราก็มาแกะน้ำตาล แล้วเดี๋ยวเรา
นั่งนั่งลง นั่งลง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะชักกระเยอะ แล้วมันก็มีอะไรอีกอะแล้วลูกแก้วเราก็มีอยู่นะ
ลองบีสิลูก
หักเรียบร้อย
ต่อใหม่ต่อใหม่
ต่อไปต่อไปเอ๊ะต่อไป
อ้าว เสร็จในชูให้ดูหน่อยสิ
ไม่ได้เสร็จ
ด้ามล่ม ด้ามล่มไปไหน เหลือแต่ตัวล่มนะคะ หักเรียบร้อย
น้ำลมอยู่นี่
อ่า หักเรียบร้อยแล้ว
หนูอยาก
บีได้ป่ะลูก
หัวใจ จะมีคนเลิกไปแล้วใช่ไหมคะ พี่เก๋ทำอะไร
เอาน้ำลมออก อ่า นี่ไง
ออกไหมลูก
ออกค่ะ
อ่ะ ออกแล้วลองวางสิลูก
เอ๊
เอ๊
ะ เดี๋ยวน้องไปหยิบกาวมาให้ติด
ใช่ปะวะ
บ๊ายบาย
เอาไม่ต้องลูก มันคือน้ำตาล อ่ะเรียงทำดีๆสิลูก เอาลองเรียงดีๆให้เป็นร่ม อ่ะไหนดูซิ อ่ะแล้วเอียงเอา
มันอร่อย
เอา หนูเอาเข็มมาไว้ตรงนี้ค่ะ
มากเลย
อ่ะแล้วหนูจับจานขึ้นมา อ่ะ เห็นไหมเอ่ย
นี
มาใกล้ๆลูก
่
กัดเอามาใกล้ๆ
ลมหัก
ร่มหัก
ลมพังแล้วค่ะ เดี๋ยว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 
ซ่อมซ่อมซ่อมโอเค
โอเค
น้องกลับเอา
<laughs> ลง
อ่า เรียบร้อยนะคะ
ลง วงกลมเรียบร้อยนะคะลุ่มพังแล้วค่ะ
ฝากไลค์
ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe
แค่กดอะไร
ให้ช่อง สามกกรเกตกัดด้วยนะคะ
ด้านล่างนี้ด้านล่างนี้
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
นี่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  บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง